สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ถึงแอดจะมาสักดึกๆค่ำๆกันสักเล็กน้อยนะจ๊ะ แต่ว่าก็มีวิดีโอจังหวะใหม่ล่าสุดของน้องลิซ่าออกมาให้เราดูกันแล้ว นอกจากการที่เราเห็นน้องลิซ่าโบกธงไปเลยใช่ไหม แต่อันนี้เป็นจังหวะสำคัญจ้าที่เขาเพิ่งปล่อยกันมาไม่นานนี้กันเลยนะจ๊ะ ก็คือจังหวะที่น้องลิซ่าของเรากับพี่อลิสส่งสายตาส่ง reaction ถึงกันและกัน ในจังหวะที่น้องลิซ่านั้นจะได้โบกธงครั้งแรกในชีวิตนะจ๊ะ ต้องบอกว่าเป็นการฝึกซ้อมกันก่อนด้วยอ่ะมี staff มีอะไรต่างๆ มาอธิบายการโบกธงนะคะ ว่าอย่างนี้อย่างนี้นะคะ องศาอย่างนี้นะคะ เขาจะเข้าเส้นชัยอย่างนี้นะคะน้องลิซ่าก็แบบกรี๊ดกร๊าดกับพี่อลิสสองคนตื่นเต้นอะไรไม่ไหวแล้วตอนนี้ แล้วก็สักพักหนึ่งพอเป็นจังหวะที่ผู้ชนะเข้าเส้นชัยน้องลิซ่าก็โบกรอกันหนึ่งกลุ่มจ้านี้ตัวมงตัวแม่หนึ่งกลุ่มทำอะไรก็ออกมาแบบว่า perfect นะจ๊ะแต่ก็มีความแบบว่าซ้อมก่อนนะคะหนูทำตัวหนูนี่นะแต่เวลาทำจริงปุ๊บ inner ลงจาก inner มานะจ๊ะทุกคนนะต้องบอกว่าพร้อมกว่านี้ไม่ไหวแล้วทุกคน อ่ะก็เอามาให้ดูกันเป็นจังหวะน่ารักน่ารักกันไปว่าน้องลิซ่าเราก็ยังคงเป็นน้องลิซ่าคนเดิมที่บอกว่าเออสดใสร่าเริงอะไรเงี้ยใครอยู่ใกล้ก็มีแต่ความน่ารักความสดใสความสุขนะจ๊ะพลังบวกในขจรกระจายขยายไปทุกที่จริงๆนะทุกคนนะอ่ะส่วนเรื่องต่อมานะจ๊ะที่จะมาพูดถึงกันสักเล็กน้อยก็คือคุณพี่แม็กซ์ของเรานั้นก็จะมีการอัพในส่วนของ Twitter ส่วนตัวด้วยส่วนน้องลิซ่าของเราก็มี IG Story Red Bull Racing กันด้วยนะจ๊ะเออก็นะนักแข่งระดับโลกคนนึงเหมือนกันเป็นทีมชาติทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดมองว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นง่ายๆถ้าเกิดไปสืบกันมานะต้องบอกว่าคุณแม็กซ์เนี่ยเขาเป็นคนยิ้มยากเป็นคนไม่ค่อยอยากถ่ายรูปเป็นคนไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่น้องลิซ่าของเราทำให้ประตูทุกบานที่มันยากเนี่ยทลายลงมาอย่างง่ายดายกันเลยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าพี่แม็กซ์คนเดียวนะที่บอกว่ายิ้มกุ้มกริ่มนะจ๊ะแต่ว่าเหล่าแฟนคลับต่างๆ ก็มาคอมเมนต์น้องลิซ่าในทางที่เป็น positive กันทั้งหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ตั้งลิสของเรามาโปรโมทนาฬิกากับพี่เฟรกของเราแล้วว่าจนมาถึงวันนี้ก็มาเจอพี่แม็กซ์เนี่ยก็มีคอมเมนต์ดีๆมากมายที่แอดเนี่ยก็รันมาฝากกันนะจ๊ะประมาณว่าโอ้เธอดูสวยมากเธอดูน่าประทับใจ เธอดูแบบนางพญาที่สุดเธอไปไหนทุกที่ก็มีแต่สิ่งดีๆ อะไรประมาณนี้ และแอดก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องลิซ่าของเราเลือกไปปักหลักในถิ่นอินเตอร์นะจ๊ะเพราะว่าแฟนๆอินเตอร์มีแต่คนที่เขาเป็น positive ไง thinking นะจ๊ะไม่มีมาแบบว่าดราม่าอะไรกันนั่นเองนะทุกคนนะเอออยู่ในพลังบวกก็ต้องไปอยู่ในสังคมพลังบวกนะจ๊ะและต้องบอกว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเราก็ breaking the internet เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่า Twitter ที่ชื่อว่า Lisa at F1 Miami GP นะจ๊ะพุ่งสูงไปถึง 1.12 ล้านกว่าโพสต์กันเป็นที่เรียบร้อย รวมถึงชื่อน้องลิซ่าก็ 200,000 กว่า แล้วก็ลิซ่าทีม Red Bull 900,000 กว่า รวมๆกันแล้วราวๆ 2 ล้านกว่าๆกันไปแล้วนั่นเองจ้าปรากฏตัวแค่วันเดียวแต่ล้านแตกแบบว่าอลังการงานสร้างไปถึง 2 ล้านกว่าๆกันแล้ว และยังมีทีท่าว่าจะพุ่งสูงขึ้นต่อไป และยังมีคนคาดการณ์ว่าถ้าเกิดน้องลิซ่าของเราไหวนะจ๊ะไปงาน Met Gala อีกก็คงจะทะลุไปยิ่งกว่านี้ทะลุโลกออกจักรวาลไปเลยทุกคน คือตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้น้องลิซ่าของเราปรากฏตัวหลายวงการแล้วก็สร้างความฮือฮาที่ทุกๆ ครั้งที่ปรากฏตัวรวมถึงครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะแอดก็ได้เอาสถิติในส่วนของ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นน้องลิซ่าและก็มาดอนน่าเดรกแล้วก็เคนดริกลามานะครับก็ติดเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่มีการค้นหาใน 24 ชั่วโมง ผ่านทางอินเทอร์เน็ตมากที่สุดณปัจจุบันนั่นเองจ้า Oh my god ก็คือ ตัวแม่ตัวพ่อของโลกแล้วหนึ่งรวมถึงลูกเล็กของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะแต่ยังไม่จบนะมาแวะที่ประเทศจีนกันบ้างเพราะว่าตอนนี้เขาโพสต์ที่น้องลิซ่าของเรานั้นไปที่ F1 Miami Grand Prix นะจ๊ะเป็นหัวข้อมาแรงในเว่ยป๋อยอดดู 9 ล้านครั้งแล้วจ้าเราขึ้นมาอันดับ 5 ด้วยแบบ high speed มากๆ และอีกไม่นานจะพุ่งขึ้นสู่อันดับที่ 1 อย่างไม่จกตากันอย่างแน่นอนเลยละจ้าส่วนอีกคนนึงที่น้องลิซ่าของเรานั้นอย่างที่แอดบอกว่าจะไปร่วมงานจะไปปรากฏตัวเจอกับใครก็มีแต่คนอยากจะถ่ายรูปด้วยมีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสนะจ๊ะน้องลิซ่าก็ตกกับด้อมมาหมดแล้ว รวมแม้กระทั่งถึงพนักงานคนหนึ่งที่เขาทำงานในงานเป็น Coffee Truck นะจ๊ะมาบริการขายกาแฟในงานด้วยเนี่ยก็มาถ่ายรูปกับน้องลิซ่าน้องลิซ่าก็ถ่ายอย่างใกล้ชิดเอาแก้มถ้าจะติดกันอยู่แล้วนะจ๊ะแหมถ้าอยากจะสิงร่างสักแป๊บหนึ่งจริงนะจะเอาแก้มเนี่ยผลักไปติดน้องลิซ่าทันทีเลยนั่นเองนะจ๊ะ Oh my god เฮ้ยมีความน่ารักนะทุกคน ก็นะด้วยความที่ว่าน้องลิซ่าเป็นพลังบวกไปไหนก็มีแต่คนอ้าแขนรับ มีแต่ใครอยากจะเข้าหาน้องลิซ่าเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดโลกใบนี้เลยนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะจะมากันประมาณนี้นะจ๊ะไม่รู้จะมีอะไรกันอีกไหมยังไงแอดจะเอามาฝากกันอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า